สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ไปค่ะ ไปเอาไข่ ซื้อไว้แล้วนะคะ จะไปเอาไข่ค่ะ ไข่ไก่ ไม่ใช่ไข่เป็ด ไข่ออร์แกนิก ชมบรรยากาศ อึมครึมนะคะทุกคน ฝนตกค่ะ ลมแรง หนาว ตรงนี้ก็เป็นเมืองเล็กๆนะคะ ดูนกเยอะมากเลย บนหลังคา ที่นี่เขาเรียกเมืองแฮสลิวนะคะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นไฟแดงแล้วก็ ทางรถไฟด้วยนะคะทุกคน และกากบาทนี่เห็นไหมคะ คือเป็นทางรถไฟนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็Rema 1000 นะคะ <laughs> เยี่ยมอ่ะ ปั๊มน้ำมัน น้ำมันที่นี่ก็ลิตรละ 14 เกือบ 15 โครนนะคะ ก็มีสองราคา อีกอย่างหนึ่งก็ 12 โครนกว่าค่ะ ถ้าคิดเป็นเงินบ้านเราเนาะก็ประมาณลิตรละ 70 บาทค่ะ แต่เป็นเงินบ้านเขาก็แค่ 10 กว่าโครนนะคะทุกคน เทียบกันแล้ว ถ้าไม่เอาเงินมาคิดว่าเป็นเงินไทยก็ที่นี่ถูกกว่าเยอะนะคะ ที่นี่ก็แค่ 15 โครน บ้านเราลิตรหนึ่งก็เท่าไหร่ 30-40 แต่ถ้าเอาไปเทียบกับเงินไทยก็คือว่าที่นี่แพงกว่าครึ่งนึง Jeg vil gerne have varme der går ned i
Det kommer op.
Det er dejligt. อยู่บ้านเราดีที่สุดค่ะทุกคน ร้อนก็อาบน้ำได้ เปิดแอร์ได้ เปิดพัดลมได้ แต่ที่นี่ร้อนแล้วก็ เอ้ย หนาวแล้วก็ เปิดแอร์ร้อนก็แพงค่ะทุกคน ข้างในก็หนาว De har sådan skål, og de kommer den der, hvad hedder det, hvidløgblade.
Nå ja, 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 jeg ved godt, hvad du mener.
มันไม่มีอะค่ะทุกคน กระเทียมป่านะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็เป็นป่านะคะ ไม่รู้ว่ามันมีแต่ไกลค่ะ รู้อยู่ว่ามันมีตรงไหน แต่ก็ขับรถไปเป็นชั่วโมงนะคะทุกคน แล้วมันจะคุ้มกันไหม กับการขับรถไปถ่าย แล้วเราก็คิดว่าไม่คุ้มกันค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ถ้ามีคนมาดูเยอะก็ดีไปค่ะ ดูค่ะ ดอกไม้ต้นนี้สวยงาม สีเหลืองอร่าม เราก็หาถ่ายอะไรที่ว่า ที่เราจะไปกันนี่นะคะ นี่นอกเมือง ถ่ายตรงที่ว่าเราไปโดยที่ว่าเราไม่ต้องยุ่งยาก ใครมีอะไรก็ถ่ายลงไปค่ะทุกคน เพื่อนๆกันก็ต้องช่วยกันอยู่แล้วค่ะ เพื่อนไม่ช่วยเพื่อนก็ไม่ใช่เพื่อนนะคะ <laughs> แต่บางทีก็ผลประโยชน์ก็ต้องมาก่อนเนาะค่ะทุกคน ไม่ว่าใครทั้งนั้นค่ะ ก็ทำไปค่ะ หางานส่งเจ้านายไป Hold da op, mand. Det er min næse, det bliver...
Det bliver ved at løbe.
Ja.
Okay.
เหมือนจะเป็นหวัดแบบพี่ๆเพื่อนๆ จามตั้งแต่เช้าแล้ว ทั้งจามทั้งเป็นหวัด คะน้าตรงนี้ไม่แตกเลยอะ แตกยังไม่ขึ้นเยอะเลย สิ Jeg skal ned.
Åh, for helvede. Tak skal du have.
Hvorfor?
Han holder der både med. Åh, han er ved at grave af, ja. For fanden.
Ja.
Det er rigtigt. Det er der, hvor han skal have lagt alle de fliser, jeg skal have ham.
มาเอาไข่ มาเอาไข่
Du må hellere blive her.
Ja. Jeg skal ned og filme dig lidt.
Ja, ja, det er ordentligt. Jeg går ind.
Ja. Bare hils, så jeg kommer ind.
Nej, nej.
Ah, vi skal køre, og jeg har ikke godt.
Ja, ja, men jeg får bare lige æggene, og så
ถึงแล้วค่ะทุกคน ให้พ่อใหญ่ไปเอาไข่ ค่อยเสียงมันจะเป็นหวัดน่ะ คัดจมูก ไปแล้วค่ะ บ้านแต่ละหลัง มีรถสามคันสี่คันนะพี่น้อง ค่อยจะมาดู เพิ่นเอิ้นคะน้าติ มันแตกอะ แต่มันแตกไม่เยอะพี่น้อง โอ้ย เข้าไปได้ไหมเนี่ย มาทีไรก็มาถ่ายตรงนี้ แถวนี้เขาไถหมดแล้วค่ะทุกคน เขาไถแล้วก็เท่านั้นน่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม มันก็จะแตกออกหน่อยๆ นะคะทุกคน แต่มันยังแตกไม่เยอะ อันนี้คือตอเก่า นี่ อันนี้คือตอเก่า เก็บได้อยู่พี่น้อง นี่ เก็บได้อยู่ เก็บได้อยู่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กรอบๆ นี่ เอาไปผัด เอาไปผัด มันกำลังแตกนะคะทุกคน ยอดงามงาม นี่ ไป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  นี่ สวยไหมคะทุกคน ว้าว มา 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 กรอบมากเลย โอ้ย นู่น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  <laughs> พ่อใหญ่เสียง ขนาดอยู่ในบ้านยังแยะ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  ดูกอนี้พี่น้อง งาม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  ไม่เยอะเหมือนของเขา แต่พอได้เก็บ เบิ่งค่ะ ป๊าด พี่น้อง งามคัก นี่ นี่ อ่อนอ่อนอ่อน นี่ค่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้พอผัดอยู่ค่ะ นี่ งามบ่พี่น้อง ไปค่ะ เก็บพี้นำ นี่ก็ต้นหนึ่ง โอ้ย งามมากเลย งาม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  นี่นะคะ นี่นี่นี่ ป๊าด เบิ่งค่ะต้นนอน ต้นใหญ่คักค่ะพี่น้อง Hej, Linda. <laughs> เฮ้ย นี่ค่ะพี่น้อง เอาใคร Hej. โอ้ย พี่น้อง เบิ่ง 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 โอ้ย งามคักงามแน่พี่น้อง เบิ่งค่ะ นี่ โอ้ย กรอบคัก ได้พอผัดอยู่เด้พี่น้อง ได้พอผัดอยู่เด้ค่ะ งามๆ ค่ะ นี่ค่ะ ป๊าด งามคัก นี่ เอาไปใส่รถก่อน บ่ได้เอาถุงมาค่ะพี่น้อง งามงามพี่น้อง เบิ่งค่ะ โอ้ย ป๊าด งามอยู่ งามอยู่ งามอยู่ค่ะ เบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้อง บ่หลายค่ะ มีบ่หลาย พุ้น งามงาม มันหัวแต่ขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ งามหลาย พุ้น หัวได้ขึ้น บางหันเก็บได้ไปกำหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย แอดลงคลิปก่อนเด้อค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone. ขอบคุณนะคะ เอาก่อน เอาก่อน ไปค่ะ